ค่ะสวัสดียามเช้าสำหรับคุณครูและนักเรียนทั้งต้นทางและก็ปลายทางนะคะวันนี้ วันนี้ มีมีรูปภาพมีสิ่งดีๆมาให้ดูเยอะมากจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูเนี่ยมีเยอะขนาดไหนเดี๋ยวดูนะ คุณครูมีเยอะขนาดไหนหยิบมาเป็นตั้งนะนักเรียนหยิบมาเป็นตั้ง สิ่งที่ดีๆเนี่ยหยิบมาเยอะมากเนี่ยลองดูนะ นี่ภาพนี้ก็สวยนะเห็นไหม อ่า ไม่ต้องใกล้ก็ได้เอาไกลๆอันนี้เป็นภาพที่คุณครูคุณครูได้มาขอยืมมานะคะ อยากเป็นเจ้าของไหมคะ อยากเป็นเจ้าของพอดีมีคุณมีพี่ช่างกล้องของเราท่านหนึ่งเนี่ยเขาเป็นนักเป็นช่างภาพ เป็นนักถ่ายภาพสวยมากถ้าใครมาเที่ยวหัวหินเนี่ยถ้ามาเที่ยวแถบสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนักเรียนก็อาจจะเจอพี่เขาก็ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นช่างภาพแล้วเขาก็ขายภาพพวกนี้แหละสวยมากวันนี้คุณครูก็เลยได้ภาพสวยๆจากพี่ช่างกล้องเนี่ยมาให้นักเรียนดูเผื่อนักเรียนจะตามภาพเหล่านี้มาที่หัวหิน ดีไหมคะเพราะว่าวันนี้เราจะคุยเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่นของเรา ที่มาถึงหัวหินแล้วก็คือในเรื่องของเทศบาลการปกครองท้องถิ่นที่เรียกว่าเทศบาลเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรคะ เรื่องเรื่องการปกครองส่วนท้องถิ่นในส่วนของอะไรคะ ที่เรามีอยู่ห้าอย่างที่เรามีอยู่ห้ารูปแบบ คราวที่แล้วเราคุยถึงเรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไร ออะไร อบจหรืออบต อบจองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วคุณครูก็ให้การบ้านเด็กๆไปถูกไหมเอ่ยให้ไปหาอะไรมา ให้ไปถามผู้ปกครองมาเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ เรื่องผู้ใหญ่บ้าน กำนัน เรื่องนายอำเภอผู้ว่าราชการจังหวัด นะ ได้ข้อมูลมายัง ได้มาไหนใครได้มาแล้วยกมือ ได้มาตั้งหนึ่งร้อยคนน่ะ นักเรียนมีหนึ่งร้อยคนสามห้องได้มาหนึ่งร้อยนะเดี๋ยวก่อนก่อนอื่นเนี่ยบรรทัดแรกนะมีอะไร มีชื่อหมู่บ้านถูกไหมคะ ตำบลอำเภอแล้วก็จังหวัดอ่ะทีนี้มีเพื่อนบอกว่าได้มาแล้ว อ้าว ใครจะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้ดี เอาเชิญหน้าห้องค่ะคุณครูเห็นยกมือเมื่อกี้เห็นภาพในจอทีวี นะ เดินมาตรงนี้เลยลูกเดินมาตรงนี้นะยกตัวอย่างเอาแค่ตัวอย่างเดียวพอเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลามาก อ่า เอาลองอ่านลองอ่านในสิ่งที่ครูให้ไปเอาลองดูนะอ่านนะตรงๆอืม หมู่บ้านหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านอะไร
หมู่บ้านหนองตะเภาครับ
หมู่บ้านหนองตะเภา อ่านไปเรื่อยๆ
ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบ ผู้ใหญ่บ้าน
ประจวบ ประจวบเฉยๆ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบคีรีขันธ์อ่านให้ถูกนะอ่านต่อไป
ผู้ใหญ่บ้านชื่อ นายถาวร ตั้งถาวร กำนันชื่อนายบรรจง สารเกต สมาชิกบริหารส่วนตำบล ชื่อ นายบุญถม เปี่ยมมงคลทอง
อืม
นายบุญกล้า ตั้งถาวร นายอำเภอชื่อนายสมชาย บำรุงทรัพย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชื่อนายวรศรีวัฒนตระกูล
นาย วีระ
ศรี
นายอะไรคะ
วัฒ นายวิระศรีวัฒนตระกูล
ตระกูลอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อยเอาล่ะอ่าอันนี้คือจังหวัดอะไร จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เขารู้แล้วบ้านเขาชื่อหมู่บ้านหนองตะเภาอยู่ตำบล หินเหล็กไฟอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทีนี้ไม่หลงแล้วธนาทิพย์ไม่หลงแล้วรู้จักถึง ธีรวัฒน์ รู้จักถึงผู้ใหญ่บ้านกำนัน สมาชิกอบตมีสองท่านใช่ไหมหนึ่งหมู่บ้านใช่ปะมีสองท่านแล้วก็ นายอำเภอนายอำเภอหัวหินก็คือนาย วีระ บำรุงทรัพย์ใช่ไหม นาย นายสมชายบำรุงทรัพย์ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดก็คือนายวีระศรีวัฒนตระกูลนะทีนี้ตรงนี้ไม่ใช่มีเฉพาะนักเรียนอยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเดียวยังมีจังหวัดอื่นด้วยก็คือจังหวัดเพชรบุรีมีไหมคะ มีข้อมูลไหมเอ่ย มีไหม อ้าวผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรคะ ใครมีข้อมูลตรงนี้ มีแต่ไม่กล้าเอาละเราอยู่ตรงนี้ให้นักเรียนได้ท้องถิ่นของตัวเองก็พอนะคะทีนี้วันนี้จากที่บอกไปแล้วว่าคุณครูมีรูปภาพสวยๆอันนั้นเป็นเรื่องหมู่บ้านเป็นเรื่องในในที่เราให้ไปค้นหามาแต่ยังมีอีกส่วนหนึ่งสำหรับนักเรียนที่อยู่ในเขตเมืองนะอยู่ในเขตเมืองอยู่ในเขตที่มี แสงสีนะ มีบรรยากาศมีนักท่องเที่ยวเยอะๆนะโดยเฉพาะที่หัวหินนี่นะคะเอาลองไปดูรูปภาพก่อนว่าหัวหินถิ่นมนต์ขลังเนี่ยมีอะไรที่เขาบอกว่าเป็นหัวหินถิ่นมนต์ขลังเอาไปดูรูป อ่านี่นะ เอ่อเวลา